ครับก็ก็รู้สึกว่าเมื่อเมื่อกี้ดูเนี่ยผมขนลุกเลยนะไม่ไม่คิดว่าบางคนเนี่ยที่เราดูเนี่ยอืมปล่อยของออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจคนดู เราก็รู้สึกว่าวันวันรอบสุดท้ายเนี่ยอยากให้ทุกคนปล่อยของออกมาให้เต็มที่นะครับก็ในเรื่องของผู้ที่รับชมนะครับก็จะได้ประทับใจแหละอันนี้ก็จะเป็นชื่อเสียงติดตัวน้องเองนะครับเขาก็จะจำเราได้ไปตลอดนะครับก็ฝากฝากติดตามด้วยน้องๆทุกคนนะครับก็เอ่อจะ บางบางท่านเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะนะครับก็ฝากเชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
เห็นวันนี้มันมีการคัดลอกเข้ามาทั้งหกคน
อืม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 
เกณฑ์คัด เลือกเข้ารอบของ
ครับ
พีดีเป็นยังไงบ้าง
ในในการเข้ารอบในส่วนของชุดว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็น body เป็นหลักนะครับมันจะมีความชัดเจนในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ในเรื่องของการเดินซึ่ง ความยากของการประกวดมิสแกรนด์ตราดที่ไม่เหมือนกับที่อื่นเลยนะ เพราะเรากิจกรรมเยอะมากตั้งแต่เช้ามีการขึ้นรถ ลงเรือมีการเดินนะครับแล้วก็มีการขอบขอบคุณสปอนเซอร์มีการแต่งหน้า ตบท้ายมาตอนเย็นมีการประกวดอีกอันนี้ก็เป็นการผมผมเรียกว่าเป็นการด่านวัดกำลังใจแต่เป็นการคัดคนเข้าทำงานเป็นการคัดคนเข้ากับองค์กรมิสแกรนด์ไทยแลนด์เราก็พยายามคัดคนที่ดีที่สุดในการประกวดของจังหวัดตราดนะครับก็ผมมั่นใจว่าน้องๆน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในวันที่สิบธันวาคมนี้ฝากติดตามทุกคนทุกคนติดตามด้วยนะครับที่อบจ.ตราดนะครับหรือทางเพจแกรนด์ทีวีด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าเรามีการไปพาน้องๆไป adventure ด้วย
ใช่ไปใช่ใช่
ว่าแตกต่างจากจังหวัดอื่น
ใช่ใช่ครับคือผมมั่นใจว่าจังหวัดตราดบ้านเราเนี่ยเรามีของดีคือผมก็เป็นคนตราดโดยแท้ๆแล้วเราก็รู้สึกว่า บางบางบางโรงแรมบางสถานที่เนี่ยเราเราเรายังไม่เคยไปอย่างทุรานี่แต่ผมก็เพิ่งไปเคยไปครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากในเรื่องของโชว์กระบองไฟนะฮะซึ่งกระบองไฟเนี่ยเราอาจจะชมมาแล้วหลายครั้งแต่ที่เนี่ยถ้าใครไม่ไม่ไม่เคยลองไปเนี่ยจะจะรู้เลยว่าพิเศษมากๆแล้วก็ อาหารเมนูก็พิเศษจริงๆก็คือเรารู้สึกว่าบ้านเรามีดีหลายอย่างแล้วก็คิดว่ายังมีอีกหลายๆจุดที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบผมคิดว่าจังหวัดตราดเป็นเพชรเม็ดงามก็ฝากแฟนๆงานงามนะครับก็ ที่ติดตามรับชมทางเพจแกรนด์ทีวีนะครับในช่วงหน้าหนาวเทศกาลนี้นะครับก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็มาเที่ยวจังหวัดตราดผมคิดว่าหลายๆที่เรามีความพร้อมแหละแล้วก็เหมือนเป็นการรีวิวล่วงหน้าให้กับทางทุกท่านได้ได้รับชมนะครับแล้วก็น้องๆก็จะได้รีวิวให้พวกท่านดูนะครับว่าจังหวัดตราดบ้านเรามีความพร้อมจริงๆในการ ไม่เฉพาะในท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับเรายินดีต้อนรับท่องเที่ยวทั่วโลกเลย
อยากให้พูดถึงวัน final จะมีความพิเศษยังไงบ้างให้กับผู้ชม
ใช่ก็ในเรื่องของของวัน final ก่อนวัน final เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการประกวด Young Queen ตราดเป็นการ ออเดิร์ฟก่อนนะครับก็จะเป็นเวทีสำหรับน้องๆตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบสองขวบนะครับตอนนี้ยังยังไม่ได้ปิดรับสมัครนะครับยังเปิดรับสมัครอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะมีผู้เข้าประกวดมาพอสมควรแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งหลังจากนั้นเนี่ย พอตอนทุ่มหนึ่งก็จะเข้าสู่การประกวดมิสแกรนด์ตราดนะครับว่าวันนี้ก็ สำหรับวันที่สิบธันวาคมก็จะมีโชว์นะครับจากน้องมะปรางนะครับ มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับ top top สิบนะครับแล้วก็ในส่วนของ เฟิร์สพรชิตานะครับก็น้องเฟิร์สเนี่ยเป็นเอ่อเป็นศิลปินของของบ้านบ้านเราเป็นคนตราดตั้งแต่กำเนิดเหมือนกันเป็นคนคลองใหญ่นะครับเอ่อเป็นดาว TikTok ด้วยก็จะมาสร้างสีสันให้กับเอ่อพวกเรานะครับฝากรับชมนะครับเอ่อทางเพจแกรนด์ทีวีนะครับสำหรับใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็รับชมได้ทางเอ่ออบจตราดครับบัตรราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ดูได้ดูได้สองเวทีเลยนะครับ inbox เข้ามาได้เลยทางมิสแกรนด์ตราดครับผม